ตอนนี้เรามากันถึงสกู๊ปนะครับที่น้องหญิงบอกว่าตั้งแต่วันนี้เนี่ยจนถึงปลายปี สองสาม วันเนี่ยนะครับเราก็จะมีเรื่องราวของสกู๊ปที่น่าสนใจมาฝากนะฮะและ Inter News ในวันนี้จะมีสกู๊ปเรื่องราวของทีวีที่อเมริกาปี สองพันสิบสี่ นี้ครับ
วงการโทรทัศน์อเมริกันในปี สองพันสิบสี่ นี้มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เริ่มต้นกันที่รายการโทรทัศน์ทอล์กโชว์ที่ออกอากาศมานานที่สุดรายการหนึ่งในประวัติศาสตร์ของอเมริกา อย่าง The Tonight Show ได้เปลี่ยนตัวผู้ดำเนินรายการมาเป็นพิธีกรหนุ่มมากฝีมือจิมมี่ ฟาลอนเข้ามาเป็นพิธีกรคนที่ หก ของรายการที่เริ่มออกอากาศมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ รายการนี้แม้ว่าตอนแรกจะมีกระแสวิจารณ์ว่าจิมมี่ ฟาลอนไม่เหมาะที่จะเข้ามาสานต่อตำนานของรายการ แต่สุดท้ายเขาก็พิสูจน์ตัวเองด้วยเรตติ้งจำนวนผู้ชมในตอนเปิดตัวสูงถึง สิบเอ็ดจุดสาม ล้านคน และได้เข้าชิงรางวัล Primetime Emmy Awards ถึง ห้า สาขา และคว้ารางวัล Creative Arts Emmy for Outstanding Interactive Program มาครอง มาถึงเรื่องเศร้าของวงการโทรทัศน์ในปีนี้กันบ้าง เรียกได้ว่าช็อกกันทั้งวงการเลยทีเดียว เมื่อพิธีกรสาวใหญ่โจน ริเวอร์ส เจ้าของฝีปากแสบๆ คันๆ แห่งรายการ Fashion Police ที่เข้ารับการผ่าตัดช่องคอเพื่อทำการรักษาเส้นเสียง เธอเกิดหยุดหายใจอย่างกระทันหัน และทีมแพทย์ไม่สามารถช่วยเหลือได้อย่างท่วงทันเวลา ทำให้เกิดอาการโคม่าและเสียชีวิตหลังจากนั้นในวันที่ สี่ กันยายน ซึ่งทำให้เกิดการฟ้องร้องคลินิกที่ทำการรักษาโจน ริเวอร์ส ว่ากระทำการโดยประมาท ทำให้เธอเสียชีวิต แม้ว่าคดียังคงยืดเยื้อ แต่ล่าสุดรายการ Fashion Police ก็ได้ประกาศแล้วว่า ดาราตลกสาวแคทตี้ กริฟฟินจะเข้ามาทำหน้าที่แทนโจน ริเวอร์สในปีหน้า พักเรื่องเศร้ามาถึงเรื่องน่ายินดีกันบ้าง นั่นก็คือการครองแชมป์นักแสดงจากรายการโทรทัศน์ที่มีรายได้สูงสุดในปีนี้ ก็ยังตกเป็นของโซเฟียเบร์การาจากซีรีส์ Modern Family ที่ครองแชมป์เป็นปีที่ สาม จากการจัดอันดับของนิตยสาร Forbes โดยเธอมีรายได้ประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ที่ได้ค่าตัวจากการแสดงตอนละ สามแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ นอกนั้นก็มาจากโฆษณาต่างๆ มากมายที่เธอได้จากการเป็นพรีเซนเตอร์ แต่ปีหน้าไม่แน่ว่าตำแหน่งแชมป์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะล่าสุดเคลลี่ คูเวอร์เกิลสวีทิงจากซีรีส์ซิทคอมสุดฮิต The Big Bang Theory ที่เพิ่งได้เจรจาอัพค่าตัวเป็นตอนละ หนึ่ง ล้านดอลลาร์อาจจะพุ่งแรงขึ้นมาแบบหายใจรดต้นคอเลยก็เป็นได้
Like you guys. Now.
ด้านวงการซีรีส์เป็นอีกปีที่หลายซีรีส์ได้ดำเนินมาถึงหลัก milestone หรือครบรอบหลักร้อย เช่นซีรีส์ musical วัยรุ่นอย่าง Glee ที่ครบรอบ หนึ่งร้อย ตอน ซีรีส์พี่น้องปราบปีศาจอย่าง Supernatural ที่ครบรอบ สองร้อย ตอน แต่ที่ฮือฮาที่สุดก็คือซีรีส์ฮิตอย่าง ยี่สิบสี่ ที่ได้กลับมาอีกครั้งในชื่อว่า ยี่สิบสี่ Live Another Day หรือ Day ไนน์ ที่เป็นการกลับมาแบบพิเศษอีก สิบสอง ตอน จนตอนนี้ซีรีส์เรื่องนี้อยู่ที่ตอน สองร้อยสี่ และได้รับกระแสวิจารณ์ในเกณฑ์ดีเลยทีเดียว ส่วนซีรีส์ฮิตที่จบลงในปี สองพันสิบสี่ นั้นก็มีหลายเรื่องด้วยกัน เช่น White Collar True Blood Sons of Anarchy แต่ที่แฟนๆ ใจหายมากที่สุดก็คือซิทคอมเรื่อง How I Met Your Mother ที่ดำเนินมาตั้งแต่ปี สองพันห้า และได้จบลงไปในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมกับตอน Last Forever Part ทู ด้วยเรตติ้งผู้ชมสูงถึง สิบสามจุดหนึ่งสาม ล้านคน ด้านซีรีส์ยอดฮิตที่สร้างกระแสไม่มีใครเกินในปีนี้ คงจะต้องมอบให้กับ Game of Thrones ซีซั่นสี่ และ The Walking Dead ที่ดำเนินมาถึงซีซั่นห้า โดยเฉพาะซีรีส์ซอมบี้ล้างโลกตอน No Sanctuary ซึ่งเป็นตอนแรกของซีซั่นห้า เรตติ้งจำนวนผู้ชมนั้นพุ่งกระฉูดไปถึง สิบเจ็ดจุดสองเก้า ล้านคน ซึ่งมากที่สุดตั้งแต่มีการออนแอร์ซีรีส์เรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบ เลยทีเดียว ส่วนซีรีส์ใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มออนแอร์ในปีนี้ ก็มีหลายเรื่องที่มีทีท่าว่าจะสร้างฐานแฟนต่อไปในอนาคตได้ไม่ยาก ได้แก่ The Flash ที่เล่าเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก Gotham ที่เล่าเรื่องราวของวัยเด็กแบทแมนซึ่งรวมเหล่าวายร้ายที่จะกลายมาเป็นคู่ปรับของเขาในอนาคตด้วย How to Get Away with Murder ซีรีส์ดราม่าอาชญากรรมเข้มข้นที่นำแสดงโดย Viola Davis ก็สร้างฐานแฟนคลับขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยตัวเลขเรตติ้งเปิดตัวในตอนแรกด้วยจำนวนผู้ชมถึง สิบสี่จุดสอง ล้านคน ในปีหน้ายังมีซีรีส์อีกมากมายที่รอให้ผู้ชมได้ติดตามกัน ซึ่งบางเรื่องก็มีกระแสดีตั้งแต่ตอนนี้เลยทีเดียว เช่น The Walking Dead Spin-off ซีรีส์เรื่องใหม่ที่จะเป็นภาคแยกของซีรีส์ซอมบี้สุดฮิต Marvel's Daredevil ซูเปอร์ฮีโร่ที่เคยสร้างเป็นหนังมาก่อนกลับมาอีกครั้งในรูปแบบของซีรีส์ และ Agent Carter ซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวต่อจากหนังกัปตันอเมริกาภาคแรก จะเล่าถึงการก่อตั้งองค์กรลับ ชิลด์ ซึ่งจะสนุกและมันแค่ไหนคงจะต้องรอลุ้นกันอีกที
เป็นไงฮะ
อืม
วงการของเขานี่โอ้โห
ใช่
เงินนี่เขาได้กันเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะตอนหนึ่งนี้ละครตอนหนึ่งสามแสนเหรียญ
ก็นั่นไงแหมแต่เขาก็ทำเงินได้ทั่วโลกไงใช่ไหมล่ะบ้านเราก็ดูแต่คนไทยจะไปเปรียบเทียบก็ไม่ได้
ถูกต้องใช่ ถูกต้อง
เนาะ
ครับ
อ่ะพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมานะคะไฮโซ Happenings ค่ะ
ครับ